สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้คลิปนี้เราจะมาออกกำลังกายเอาใจสาย น้ำหนักตัวเยอะสายมือใหม่กันนะคะ คลิปนี้แอนนี่จะทำการออกกำลังกายแบบ warm up นะคะและ cardio เล็กน้อย จบด้วย bodyweight แล้วก็ cool down ไม่เกิน สิบ นาทีกันนะคะ คลิปนี้ก็จะเอาใจสาวๆนะคะ ที่ ยังไม่ได้ ออกกำลังกายแบบ เป็นจริงเป็นจังนะคะ แต่จะทำยังไงดีออกกำลังกายแบบไม่ให้น่าเบื่อ และออกกำลังกายแบบว่า จะทำให้เรารักการออกกำลังกายนะคะ โอเคตามมาเลยนะคะ คลิปนี้สิ่งแรกที่ สายออกกำลังกายนะคะ ใช้แรงต้านของตัวเองใช้กล้ามเนื้อของตัวเองนะคะ สำคัญที่สุดคือการ warm up เพราะการ warm up จะทำให้เรา ไม่มีอาการ ปวดหรือเจ็บกล้ามเนื้อ เพราะอะไรคนที่เริ่มออกกำลังกายใหม่ๆ หรือมีน้ำหนักตัวเยอะ ออกกำลังกายไม่กี่วัน หรือว่าออกกำลังกายได้ไม่นานได้ไม่เขาเรียกว่าได้ไม่ยาวนะคะ เป็นเพราะว่าพอเราเริ่มออกกำลังกายแล้วอ่ะเราเหนื่อยเมื่อยล้าเกินไป เนื่องจากที่ว่าเราไม่ได้ warm up และจบด้วยการ cool down ก็เลยทำให้ร่างกายของเราอ่ะ เจ็บเหนื่อยเจ็บเมื่อย แล้วก็ปวดนะคะ ปวดกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็ล้าไป แล้วก็ล้มเลิกการออกกำลังกายไปนั่นเองนะคะ คลิปนี้มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ถ้ามีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ก็ให้เพื่อนๆคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปกับแอนนี่ แล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แอนนี่ด้วยนะคะ และกดแชร์ด้วยนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์มา เรามาเริ่มกันเลยค่ะสำหรับคนที่มือใหม่และต้องการจะอยากที่จะเพื่อที่จะรักการออกกำลังกายโดยปริยายนะคะ วิธีแรกก็คือเราจะต้อง warm up นะคะ ทุกส่วนของร่างกายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการหมุนคออ่าวสัก ข้างละสี่ สอง สาม สี่หมุนกลับนะคะ อีกข้างหนึ่งสอง สาม สี่อ่าหมุนหัวไหล่หนึ่ง สองสามสี่ กับหนึ่ง สอง สาม สี่อ่าหมุนนะคะ หมุนเพราะทุกส่วนของร่างกายของเรานะคะกล้ามเนื้อ เรา warm up ทุกส่วนนะคะ ก็ที่เพื่อจะลดอาการบาดเจ็บนั่นเองก็จะให้ทำเราจะให้จะทำให้เราออกกำลังกายได้เรื่อยๆนะคะ โดยที่ไม่เมื่อยล้านะคะ โอเค แล้วเราจะบริหารเอวเล็กน้อยนะคะ เอวกับสะโพกเล็กน้อย เราก็จะยืนกลางขาระดับหัวไหล่ของเรานะคะ แล้วหมุนสะโพกเล็กน้อย สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะ ท่าต่อไปนะคะเปิดเข่านะคะเปิดเข่าออกยกหมุน บริหารสะโพกนะคะ เรียกว่า warm up สะโพกอ่า เราจะเอา เปิดหัวเข่า เปิดเปิดหน้าขานะคะ เปิดหน้าขาของเราออกและ จบด้วยการ ยั้งเท้าของเราไว้ตรงนี้นะคะ เปิด เปิดสะโพกนะคะเปิดสะโพกนะคะดึงหน้าขาของเราออกมาแล้ว ก็ หมุนไปอย่างนี้นะคะเสร็จแล้วอ่า warm หนึ่งสองสามสี่นะคะ หนึ่งสองสาม สี่อ่า หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ เรียกว่า warm ทุกส่วนของร่างกายเลยนะคะ warm ทุกส่วนของร่างกายเลย เพราะ วันนี้เราจะเป็นการ cardio พูดง่ายๆว่า cardio ผสม แบบ จบด้วย bodyweight และ cool down นะคะไม่เกินสักเท่าไหร่ดีฮะ สิบนาทีนะคะไม่เกินสักสิบนาทีอ่ะเหวี่ยงแขนเล็กน้อยนะคะ อาจจะย่ำอยู่นี้นะคะเพื่อเป็นการ ย่ำเท้านะคะย่ำเท้าและเหวี่ยงแขน เหวี่ยงแขนอ่าเหวี่ยง หมุนกลับค่ะ สาม สี่อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่อ่าหมุนกลับอ่า จบในท่า warm up ของเรานะคะทีนี้ เราจะเพิ่ม heart rate ให้หัวใจนะคะให้หัวใจให้เรา cardio นะคะ cardio เรียกดึงไขมันออกมาใช้งานนะคะให้เรามีอาการเหนื่อยหอบเล็กน้อยนะคะเพื่อเป็นการเพิ่ม heart rate ของหัวใจของเราเพิ่ม เรียกไขมันอ่าดึงดึงไขมันออกมาเผาผลาญนะคะท่าแรกนะคะท่าแรกเราก็จะไม่กระโดดนะคะจะเป็นท่าที่เราไม่กระโดด นะคะ เราจะชักเข่าขึ้น นะคะชักเข่าขึ้นอย่างนี้เกร็งหน้าท้องนะคะใครจะพับ ตัวลง ก็ได้นะคะใครจะพับตัวลงก็ได้หรือใครจะไม่พับตัวลงก็ทำ ดึงขาขึ้นให้สูงที่สุดนะคะขาเรา ยืนกว้างกว่าหัวไหล่นะคะแล้วดึงขาให้สุด โดยไม่ต้องยืดตัวนะคะแต่สิ่งสำคัญคือเกร็งหน้าท้องเกร็งขมิบเขมวเกร็งขมิบเขมวหายใจเท่าที่เราไหวนะคะ ทำแบบช้าๆแต่ทำแบบต่อเนื่องก็ cardio นะคะโอเคท่าอย่างนี้นะคะคิดว่าง่ายๆนะคะเป็นท่า cardio แบบไม่กระโดดนะคะ ฮุบ ท่านี้ก็จะได้แกนกลางลำตัวนะคะแกนกลางลำตัวด้วย เราไม่พับตัวลงเราก็จะได้ บังคับแกนกลางลำตัวของเราไปในตัวนะคะ หันเกร็งหน้าท้องไว้ สาม สอง หนึ่งมาอีกหนึ่งข้าง เราจะยืนขากว้างกว่าหัวไหล่นะคะขากว้างกว่าหัวไหล่เล็กน้อยและเกร็งหน้าท้องดึงเข่าขึ้นมา สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่า พักเล็กน้อยนะคะพักสักแป๊บหนึ่งนะคะแล้ววิธีการพักของเรานะเราจะไม่นั่งพักนะคะอย่านั่งพักเด็ดขาดเราจะ step หรือย่ำเท้า step หรือย่ำเท้านะคะแล้วหายใจลึกๆเข้าไปใจที่หน้าท้องหายใจ และที่เราหายใจนะคะหายใจเข้าไปลึกๆที่หน้าท้องแล้วดึงนะคะดึงหน้าท้องของเรานะคะช่วงสะดือเนี่ยดึงเกร็ง เกร็งให้ได้เยอะๆพอเกร็งค้างไว้แป๊บหนึ่งแล้วเราคลายด้วยการเป่าปากออกมาวิธีนี้ก็จะเป็นวิธีการที่คลายเหนื่อยผ่อนคลายความเหนื่อยให้เราอ่า เราจะไม่หยุดยืนหรือนั่งอยู่กับที่เราจะสเต็ปขาเอาไว้แบบนี้นะคะเพราะว่าเราต้องเราเริ่ม เราเริ่มที่จะ burn กันแล้วนะคะ แปดถึงสิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวอันนี้จะทำท่านี้อีกสัก สามเซตนะคะ นี่เราจะ ได้ไขมัน ได้ดึงไขมันออกมาใช้งานนะคะได้ดึงไขมันออกมาใช้งานกันไปค่ะขากว้างกว่าหัวไหล่แล้วดึงเข่าขึ้นฮึบ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าอันนี้จะเป็นการ ดึงเข่านะคะดึงเข่าทีละข้างนะคะทีละข้างเพื่อเอ่อสำหรับมือใหม่อาจจะยังไม่คุ้นชินอ่าทำสองข้างนับหนึ่งอาจจะไม่ชินแบบไหนก็ได้นะคะไม่มีฟิกไม่มีตายตัวข้างละสิบครั้งแล้วเราก็เปลี่ยนข้างนะคะ ดึงเข่าขึ้นให้สูงเท่าหน้าอกนะคะแล้วพยายามเกร็งแกนกลางลำตัวเกร็งหน้าท้องสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าสเต็ปเล็กน้อยนะคะย่ำเท้านะคะโยกย่ำเท้าอยู่อย่างนี้นะ คลายเหนื่อยผ่อนคลายความเหนื่อยเกร็งหน้าท้องเบาๆนะคะหายใจเข้าท้อง หายใจเข้าท้องค้างไว้สักแป๊บหนึ่งฮุบ แล้วเป่าปากออกนะคะมาต่อเนื่องกันเลยนะคะการ cardio คือการทำต่อเนื่องนั่นเอง step ไว้ step ไว้ค่ะ ไปค่ะใครจะถนัดทำซ้ายขวานับหนึ่งก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะไปค่ะชัก เข่าและข้อศอกของเราขึ้นมาสามเก่งหน้าท้องสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบไปอีกครั้งหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบมาพักนะคะด้วยการ step ไว้ ย่ำเท้าเอาไว้นะคะ ใครย่ำเท้าเอาไว้ อันนี้ กล้ามเนื้อของเราได้ใช้งานนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันนะคะเราก็ได้เผาผลาญไขมันนี่ใครจะ step แบบนี้ก็ได้นะคะ อู้หายใจลึกๆหายใจลึกๆดึงไปลงไปที่หน้าท้องดึงหน้าท้องแป๊บหนึ่งนะคะ เกร็งดึงหน้าท้องแป๊บหนึ่งแล้ว เป่าปากนะคะเพื่อเป็นการผ่อนคลาย มาค่ะต่อกันเลยต่อกันเลยนะคะตอนนี้ช่วงนี้คือกำลังเผาผลาญดีมากๆเลยนะคะเหงื่อก็เริ่มซึมๆแล้วไปค่ะทุกคน ฮึบหนึ่งซ้ายขวานับฮึบสอง ฮึบเก่งหน้าท้องสาม สี่ฮึบ ห้าเกร็งหน้าท้องไว้เก่งแกนกลางลำตัวของเราไว้เก่งหน้าท้องชักเข่าและ ข้อศอกของเรา ให้มา อยู่ ที่หน้าท้องของเรา ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบมา เมื่อกี้แอนนี่ทำประมาณซ้ายขวานับหนึ่งแล้วแต่เพื่อนๆจะถนัดจะทำ ข้างละสิบครั้งแล้วเปลี่ยนข้างก็ได้หรือใครจะทำซ้ายขวานับหนึ่งสิบครั้งอ่าต่อหนึ่งเซตก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ย้ำไว้ย้ำไว้ เดิน step เดิน step ไว้นี่ เทคนิคง่ายๆคลายเหนื่อยนะทุกคน อย่ายืนเฉยๆอย่ายืนเฉยๆหรือนั่งด้วยกัน ถ้าเราจะพักนะคะ ให้เรา step touch เอาไว้ หรือไม่เราก็เดิน เดินให้เป็นจังหวะนะ เดินให้เป็นจังหวะ ย่ำเท้าย่ำเท้าไว้ โอเคเรามาต่อกันอีก กี่เซตผ่านไปแล้ว อีกหนึ่งเซตนะคะดึงศอกและขา กลางขาของเรานะคะระดับหัวไหล่ กลางขาระดับหัวไหล่ดึงศอกกับเข่ามาชนกันนะคะเกร็งหน้าท้องเอาไว้เกร็งแกนกลางลำตัวไป ซ้ายขวานับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่า พักแป๊บหนึ่งนะคะ step เอาไว้ ย่ำ step เอาไว้โอ้ทุกคน เหงื่อออกเหงื่อซึมนะคะเหงื่อของเราก็จะเริ่มซึม โอเคอันนี้จะต่อในท่า เล่น ที่สะโพกนะคะที่ขาต้นขาด้านในก็คือจะทำท่า sumo squat แบบไม่มี แรงต้านเอ่อไม่มีไม่ได้จับดัมเบลนะคะแบบมือเปล่านะคะก็จะทำ sumo squat sumo squat ก็คือเราจะกางขาของเรา ขาของเรานะคะ เปิดปลายเท้าออกประมาณสี่สิบห้าองศาหัวเข่าของเราไปในทิศทางเดียวกับปลายเท้า ขาของเรา ก้างจะเท่าระดับหัวไหล่ก็ได้นะคะแต่ให้เราเปิดเปิดปลายเท้าออกนั่นเอง เราต้องเปิดปลายเท้าออก เราต้องเปิดปลายเท้าออกนั่นเองนะคะ ปลายเท้า เปิดปลายเท้าเล็กน้อยนะคะ เราจะได้ต้นขาด้านในนะคะท่านี้จะได้ต้นขาด้านในเปิดปลายเท้าออกเสร็จแล้ว ให้เราย่อลงเล็กน้อยนะคะ ย่อประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องย่อย่อแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะขาของเราอยู่ประมาณ กว้างกว่าหัวไหล่เล็กน้อยเปิดปลายเท้าออกย่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยไม่มีแรงต้านทำด้วยมือเปล่าอ่าย่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เสร็จปุ๊บ ดึงขึ้นมาที่หน้าท้องเอ่อดึงขึ้นมาที่หน้าอกของเราเสร็จแล้ว ยืนขึ้นให้เราเกร็งหน้าท้องและขมิบก้น หรือว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรสควีต เกร็งก้นนะคะขมิบก้นเกร็งหน้าท้อง สามขมิบขมิบก้นเกร็งหน้าท้อง ลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขมิบก้นเกร็งหน้าท้อง ทำช้าๆนะคะท่านี้ไม่ต้องดึงจังหวะเร่งจังหวะมากนะคะการทำช้าๆโฟกัสท่าได้ดีแล้วมันจะทำให้เราโฟกัสด้วยการเกร็งขมิบเขมวได้ดีนะคะมันจะได้ผลดีในเรื่องของการกล้ามเนื้อเราจะมาไวเพราะเราโฟกัสท่าได้คือได้เกร็งขมิบเขมวนะไม่ต้องเร่งนะคะไป เราจะลงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ท่านี้ก็จะได้ต้นขาด้านในในขณะเดียวกันเราเกร็งหน้าท้องนะคะ ฮึบเกร็งหน้าท้องกล้ามเนื้อมัดเล็กที่หน้าท้องแล้วบีบก้น squeeze นะคะ squeeze หมายถึงเราขมิบก้นฮึบเหมือนมีเหมือน เหมือนที่ เวลาที่เรา เรารู้สึกว่าเอ๊ะ ใครมาจับก้นของเราแล้วเราแบบขมิบไว้อ่าทำแบบนั้นเลยนะคะทุกคนท่านี้ก็จะได้ปั้นก้นไปด้วยในตัวอ่าอันนี้จะเริ่มนับนะคะ ท่านี้ก็จะเป็นท่าจบแล้วนะคะ ปุ๊บ อันนี้ก็จะ ใช้แรงต้านของตัวเองนะคะใช้แรงต้านของตัวเอง จะเป็นท่าจบนะคะที่ ได้ bodyweight นั่นเองนะคะได้ bodyweight ได้ใช้กล้ามเนื้อ ลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เปิดปลายเท้าออกหัวเข่าเราเวลาที่เราย่อนะคะเข่าของเราเปิดออกนะคะเราไม่หุบเข่าเอาไว้เพราะปลายเท้าของเราเปิด เข่าของเราก็จะเปิดไปในทิศทางเดียวกับปลายเท้าของเราย่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะเสร็จแล้วดึงขึ้นมาที่หน้าอกของเราเกร็งที่หน้าท้องและขมิบก้น ในเวลาเดียวกันฮึบ หนึ่ง สอง สาม สี่อ่าย่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะจะย่อ ยี่สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าได้ทั้งนั้นนะคะเพราะว่า เราจะโฟกัสด้วยการเกร็งขมิบเขมวนะ ห้า หก เจ็ด เกร็งขมิบเขมวมาเกร็งหน้าท้องขมิบก้น เก้า สิบอ่าโอเค จะเป็นสองท่าออกกำลังกายนะคะในท่าดึงเข่าชิดที่หน้าอกดึงเข่าและศอกชิดที่หน้าอกและ squat อ่าเขาเรียกว่า sumo squat นะคะท่า sumo squat นี่ก็จะได้ต้นขาด้านในได้กล้ามเนื้อหน้าท้องมัดเล็กนะคะมันเกร็งหน้าท้องและเราก็จะได้ปั้นก้นนะคะก้นเราก็จะ fit firm ก็จะทำให้อ่าลดก้นย้อยก้นหย่อนคล้อยนะคะด้วยการ เราขมิบก้นนะพอขึ้นมาปุ๊บเราจะขมิบก้นเนี่ยค่ะเราก็จะได้ใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่กล้ามเนื้อภายในก็จะทำให้ระบบภายในของสาวๆและคุณแม่บ้าน firm กระชับนะคะโอเค ต่อนะคะด้วยการ cool down จบ จบด้วยการ cool down นะคะว่า เรามาทำ cool down กันเลยถ้า cool down ก็ ไปในท่าที่เรียกว่า warm up ใช้ได้ไม่มี ไม่เอ่อไม่มีตายตัวนะคะ cool down warm up เราจะใช้เป็นท่าเดียวกันก็ได้แต่สิ่งที่สำคัญ คือเราต้องทำ เราต้องทำการ warm up cool down นะคะเพราะว่าสาวๆแม่บ้านหลายคนนะคะที่มือใหม่ออกกำลังกายแล้วตกม้าตายเพราะว่าทำต่อไม่ได้นะคะไปต่อไม่ได้เป็นเพราะว่าเรา warm up ไม่พอและเรา cool down ไม่พอก็จะทำให้เรามีอาการปวดเกร็ง ปวดล้าเกร็งปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเพราะเราไม่ได้ผ่านขั้นตอน warm up และ cool down อ้าวโอเค cool down เบาๆนะคะ cool down เบาๆคลายเส้นเราจะคลายเส้น ฮึบ สาม สี่อ่า cool down นะคะ หมุนสะโพก cool down สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่อ่า หน้าขาเราเราใช้ เราใช้ขานะคะเรา cool down เกาะ นี่นะคะเราใช้วิธีการทรงตัวนะคะจะ จับไว้ที่โต๊ะหรือผนังหรือตู้ของเรานะคะไว้เพื่อเป็นการพยุงตัวทรงตัวของเราไว้นะคะนับหนึ่งสองสามสี่ห้า นะคะ เสร็จแล้ว หนึ่งสองสาม สี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า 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 หนึ่งสองสามสี่ห้านี่เราก็จะยืดขานะคะ strength นะคะเอ็นร้อยหวายเอ็นร้อยหวายของเรานั่นเองนะคะลดอาการปวดเมื่อย หลังจากที่เราออกกำลังกายแล้วยืดให้ได้เยอะที่สุดและเราจะหมดปัญหาในเรื่องของการปวดเมื่อย กล้ามเนื้อแล้วก็วันรุ่งขึ้นเราก็จะสบายลุกมาออกกำลังกายได้แบบต่อเนื่องแบบมีวินัยนะคะ เราจะยืดนะคะหน้าขาของเรานะคะ ก้มเท่าที่เราก้มไหวค่อยๆก้มลงไปนะคะค่อยๆก้มลงไปแตะไปที่ปลายเท้า เกร็งหน้าท้องไว้เบาๆเกร็งหน้าท้องไว้เบาๆนะคะ แตะปลายเท้ายืด ยืดเหยียดเอ็นร้อยหวายนะคะ จะทำสองข้างให้เท่ากัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะเราจะยืดน่องเล็กน้อยนะคะยืดน่อง เพราะเราใช้กล้ามเนื้อเราใช้ขา เราจะยืดน่องยืดน่องเล็กน้อยก้าวขาไปข้างหน้านะคะมือประสานไว้บนหัวเสร็จแล้วให้เราเขย่งขึ้น ยืนแบบเขย่งปลายเท้านะคะ ยืนที่ปลายเท้าก็คือเขย่งที่ส้นเท้าของเราขึ้นมาสาม สี่ ห้า อ่าและเราจะสลับอีกข้างนี่สลับอีกข้างเขย่งปลายเท้าสลับอีกข้างฮึบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะจบแล้วค่ะในท่า warm up แล้วก็ burn ไขมันด้วยการ cardio แล้วจบด้วยการใช้แรงต้านของตัวเองด้วยการ bodyweight และลงท้าย ด้วยการ cool down นั่นเองนะคะถ้าทำแบบนี้เราจะ หมดปัญหาในเรื่องของการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อมันจะทำให้วันรุ่งขึ้นของเราไม่มีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ เยอะ ใช้คำว่าเยอะ มันจะมีอาการปวดเมื่อยเป็นเรื่องปกติของการที่เราใช้กล้ามเนื้อ แต่ถ้าเราทำครบจบแบบนี้ กล้ามเนื้อเราจะไม่ปวดแน่นอนนะคะ ก็อย่าลืมทำให้ครบให้จบนะคะ สิบห้า นาทีถึง ยี่สิบ นาทีทำแบบนี้ก็จะไม่ทำให้เราเบื่อนะคะ เราก็จะทำให้เรา enjoy สนุกกับการออกกำลังกายนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สาวๆและคุณแม่บ้านที่ลุกขึ้นมาออกกำลังกายนะคะทำให้ครบจบแบบนี้แล้วคุณจะ ตอบโจทย์หมดปัญหาการปวดเมื่อยล้าร่างกายนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แอนนี่ด้วยนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากกดแชร์กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ สุขภาพดีด้วยสองมือเรา